สงบยิ่งได้รับ ยิ่งคุณสงบยิ่งได้รับวันนี้นะคะความหมายของครูก็คือนะคะวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะมีใจที่สงบ นิ่งนะคะและมีความสุขนั่นเองนะคะจะทำให้จักรวาลนั้นนะจะส่งสิ่งที่คุณปรารถนามาให้นั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามนะคะใครที่นะคะเรียนรู้เรื่องกฎแรงดูดนั้นอย่าลืมนะคะการปล่อยวางเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าวันนี้คุณกังวลว่าสิ่งที่คุณนะร้องขอออกไปนะคะคือส่งความปรารถนาออกไปแล้วแต่ทำไมไม่ได้สักทีนะเกิดการลังเลสงสัยแล้วก็แบบใจร้อนรุ่มแบบนี้ครูบอกคุณเลยว่านะคะกฎแรงดูดนั้นจะทำงานนะตลอดเวลาดังนั้นวันนี้เขาไม่รู้หรอกนะคะครูอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้จงปล่อยวาง เลิกลังเลสงสัยเลิกแบบ บนกลดาหรือเลิกถามหาในสิ่งที่คุณต้องการเมื่อไรก็ตามที่เรานะส่งความปรารถนาของเราไปแล้วนั้นนะจงปล่อยวางค่ะทุกคนและคุณเชื่อไปเลยว่าคุณนั้นได้รับมันอย่างแน่นอน จักรวาลเนี่ยชอบนะคะคนที่แบบนะยิ่งนิ่งยิ่งสงบยิ่งเงียบเนี่ยหมายถึงเงียบในใจนะใจเราไม่ร้อนรุ่มใจเราอ่ะมั่งคั่งเหลือเฟือเราคิดไปเลยว่าโหนะฉันโชคดีจังเลยสิ่งที่ฉันปรารถนานั้นเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรให้เราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจงนะคะมีใจที่สงบนะและบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันปรารถนาและส่งความปรารถนาออกไปยังจักรวาลนั้นฉันคู่ควรที่จะได้รับมันฉันได้รับไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะเป็นหน้าที่ของจักรวาลแล้วที่จะส่งสิ่งที่ฉันปรารถนานั้นมาให้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นฟังครูดีๆนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จะมีระยะเวลาหน่วงของมันนะคะไม่ใช่ว่าขอวันนี้โหพรุ่งนี้จะได้ขึ้นมาทันทีอะไรแบบนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของเป้าหมายใหญ่ๆนะ และนะเรื่องราวเล็กๆต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะคะทุกเรื่องราวที่เราปรารถนาที่เราส่งความปรารถนาออกไปอย่างบนโลกใบนี้จักรวาลนี้เนี่ย จงนะคะเชื่อมั่นว่าคุณได้รับไปเรียบร้อยและจงปล่อยวางค่ะใจที่มีความสุขใจที่อิ่มฟูใจที่เต็มเนี่ยไปด้วยความเขาเรียกว่ามั่งคั่งเหลือเฟือเนี่ยคุณจะได้รับมันอย่างเร็วขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสงสัยนะคะแล้วก็แบบนะกังวลเมื่อนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรารถนามันจะออกห่างนะคือห่างออกไปทุกทีฟังครูดีๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จงระวังนะคะความคิดหรือระวังนะคะอะไรก็ตามที่นะไม่ทำให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นนะมันเกิดขึ้นจริงแล้วเราก็จงอย่านะคะลังเลสงสัยจงอย่าไปคาดหวัง และจงปล่อยวางให้เป็นนะใจเย็นให้มากพอนะรอคอยดอกไม้นะคะวันที่เขากำลังจะบานและได้รับแบบอย่างหอมหวานที่สุดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครูบอกเลยนะคะ คุณส่งอะไรออกไปคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาอย่างแน่นอนเพราะทุกอย่างที่ครูแบ่งปันนั้นครูก็ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนนะดังนั้นนี่เป็นเป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่ใช้กฎแรงดูดครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะทุกอย่างต้องเกิดจากการฝึกฝนค่ะแล้วคุณจะใช้กฎแรงดูดอย่างแบบชนิดที่แบบนะเก่งขึ้นแล้วก็เห็นผลนะอย่างรวดเร็วขึ้นฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่ยังไม่ฝึกนะในเรื่องราวเหล่านี้จงฝึกค่ะฝึกที่จะวางใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราได้รับอย่างแน่นอนคิดแบบนี้แล้วคุณจะได้รับจริงๆ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกช่องทางเลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่